สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวตึ๋งปทุมราชครับได้มีโอกาสครับมาถ่ายงัวโคมแม่ลูกครับ แม่เพิ่งสมไปมังหันครับบ่าวตึ๋งสมให้ครับกับพอพันธุ์ดังครับ สมกับพอซุปเปอร์แมนครับพี่น้องครับ ขึ้นแล้วครับตัวนี้ครับสมให้แล้วครับมื้อนี้ครับเป็นพอซุปเปอร์แมนนะครับเด้อ พอพันธุ์ที่กำลังดังให้ลูกดีอยู่ในขณะนี้ครับพี่น้องครับ แม่สูงร้อยสามสิบครับงัวลูกสองค่ะ ลูกสองนี่ครับตัวที่สองครับลูกสองยืนครับ ตัวที่สามก็คงสิเป็นในท้องครับเพิ่งผสมมือนี่ครับพี่น้องครับ งัวเชื่องนิสัยดีนะครับบอดื้อแล้วก็บอส้นครับ จับได้บายได้ครับ ลูกสาวไว้สามเดือนครับพี่น้องครับลูกสาวไว้สามเดือนครับ แม่ก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหดน้ำให้ย่างเปียกครับ หดน้ำให้แล้วครับเขาน้ำให้เรียบร้อยครับ เปิดไว้สองหมื่นหาครับพี่น้องครับเอาราคาถูกๆไปเลยครับสองหมื่นหาครับส่งฟรีให้อีกร้อยโลครับ ลูกสาวไว้สามเดือนครับลูกสาวงามๆครับพี่น้องครับนี่ครับลูกสาวครับ อันนี้ห้ำนะครับห้ำอยู่ด้านหลังครับ นี่ครับ แม่จมูกสีดำครับบ่ฉีกบ่แหวงครับ บ่ดื้อบ่ซนครับจับได้บายได้ครับแม่ครับ แม่กับบำรุงให้แล้วครับขาพยาบำรุงให้เรียบร้อยครับแม่ครับ แข้งขากับประกันให้ครับสิบหามือครับทกถอนครับ สมให้ส่วงเศร้านี่ครับพี่น้องครับ โอ้ถือว่าเป็นโอกาสดีครับของพี่ของน้องครับสองหมื่นห้าพันครับพี่น้องครับเอาไปเลยครับ งัวนาเลี้ยงครับ ลูกเพิ่นสีแดงๆสดๆครับลูกเพศเมียนะครับเด้อ เป็นลูกเพศเมียครับไว้สามเดือน สามเดือนนิดๆนี่แหละครับ เพศเมียครับ แม่กับผสมให้แล้วครับ แม่กับผสมให้แล้วครับ ถือว่านาเลี้ยงครับโคมนี้ครับสุดคุ้มครับพี่น้องครับ สุดคุ้มครับโปรโมชั่นสุดๆครับสองหมื่นหาครับส่งฟรีร้อยโลไปเลยครับ โอ้นาเลี้ยงครับสูงอยู่ร้อยสามสิบครับความสูงครับแม่ครับ ใส่ซองสมให้อย่างดีครับ ก็พอซุปเปอร์แมนครับพี่น้องครับ เก็บเล็บขอเท่างามคือเก่าครับ เล็บบ่สันบ่ยาวครับแล้วก็บ่เป๋นะครับ สนใจก็โทรหาบ่าวตึ๋งนะครับเด้อโคมนี่ครับสองหมื่นหาครับ ลูกเพศเมียครับไว้สามเดือนนิดๆครับ สีแดงๆครับลูกสาวเพิ่นครับ งัวอยู่บ้านนาวาครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ อันนี้เปียกแน่ครับหดน้ำเพิ่นครับสมแล้วบ่าวตึ๋งหดน้ำให้เพิ่นครับ งัวพอดีเลี้ยงครับพี่น้องครับซ้ำนี่ครับ บ่น้อยบ่ใหญ่ครับพอดีเลี้ยงครับเพศดำสนิทเลยครับ ลูกสาวงามๆครับแดงจึ้งครึ่งครับลูกสาวครับ ไว้สามเดือนครับสามเดือนนิดๆครับลูกสาวครับ อันนั้นห้ำนะครับเด้อเมียเพิ่นเลี้ยครับขาบห้ำครับ อยู่ไกลอยู่ไกลโทรหาบ่าวตึ๋งเลยครับโคมนี่ครับสุดยอดครับ สมให้อย่างดีครับซุปเปอร์แมนครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับทางปทุมราชครับมื้อนี้ครับ ลูกสาวหนาดีครับสดดีครับลูกสาวครับวัยสามเดือนกว่าครับแม่ก็ขึ้นแล้วสมให้แล้วครับ นาเลี้ยงครับโคมนี้ครับบ่ดื้อบ่ซนครับ หน้าตาแม่ครับ ลูกสาวหนาดีครับเงาหางโค่นหางไงครับหนังหนาครับ เพศดำสนิทครับลูกสาวครับ สนใจโทรมานะครับเด้องวดนาเลี้ยงครับ นาเลี้ยงแน่นอนครับโคมนี้ครับ ตะหักครับลูกสาวครับตะหักตะหักครับ สองหมื่นหาครับโคมนี่ครับจัดไปครับพี่น้องครับ เอาตัดสินใจด่วนครับพี่น้องครับเดี๋ยวบ่าวตึ๋งไปส่งให้เลยครับ เก็บเงินปลายทางครับบ่ยุ่งบ่ยากครับ เก็บเงินปลายทางเลยครับบอกซื้อที่อยู่มาครับเดี๋ยวบ่าวตึ๋งจัดส่งให้ครับ สมให้อย่างดีครับแม่ครับกับพอซุปเปอร์แมนครับ ซ่อนลูกเพิ่นครับพี่น้องครับ หนาดีครับลูกสาวครับ ให้ลูกสีดีครับแม่นี่ครับว่าต้องห่วงครับ การใจลูกสุดยอดครับ งัวเชื่องนิสัยดีทั้งแม่ทั้งลูกครับจับได้บายได้ครับ บอดื้อบอส้นครับโคมนี่ครับสุดยอดแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับสนใจก็โทรมาทักไลน์มากก็ได้ครับ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึงคงจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ เทื่อหน้าเทื่อในมีโอกาสก็สิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกครับสวัสดีครับผม